ค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะเอ่อเอ่อลิ้นจะพามานะคะ ก็คือว่าเอ่อถ้าผู้ใดตามคลิปนะคะทั้งเสี่ยปุ๊กับอาจอนนี่ก็คือว่าเพิ่นจับคนร้ายได้แล้วเด้อค่ะเด้อก็คือว่าไปเจอศพนะคะ ไปเจอร่างนะคะ ที่ผูกคอตายอยู่ฝั่งนั้นนั่นแถวแถววัดนั่นแหละค่ะ มื้อนี้ลิ้นพาแก้มหอมไปดูหนังที่เซ็นทรัลนะคะ เสี่ยปุ๊ก็โทรบอกอยู่ดอกก็เลยฟ้าวมานะคะ ฟ้าวมาเบิ่งนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแล้วนะคะอ่านเพิ่นเสียม ก็คือว่าชาวบ้านก็คือสิเผาเลยนะคะ ก็บ่ให้เผาอยู่วัดนะคะ เพิ่นก็สิมาเผาอยู่เอ่อ ที่ปราสาทเก่าค่ะ มันจะเป็นอบตนะคะ
ทำไมไม่เผาอยู่วัดอะ
เขาบอกว่ามันเขาไม่อยากให้เผาที่วัดนะคะ อันนี้อบตนะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิลิ้นจะพาเบิ่งเพิ่นบ่อยากให้เผาอยู่อยู่วัดเพราะว่าเพิ่นตายบ่ดีอย่างประมาณนี้ล่ะค่ะบอกพากันขี่ดีๆเด้อ เพิ่นเผาแล้วบ่เพิ่นเผาแล้วบ่ ขับดีๆขับดีๆ โอ้เจ้าเฮ็ดบุญกับเราซะเด้อพันหาบ่ได้ดอก โอ้น่ะโตนเราอยู่ได้นอนใจนึงก็ได้เนาะ
นี่ก็จะเรียกเราหันมา
ฮะ
สิบสี่กับสี่ศูนย์เด็กเสือกเราเด็กเสือกเราอะไร
สิบสี่สิบสี่กับสี่ศูนย์นั่นบ่
เออ
ไปค่ะล่ะไปไปเบิ่ง
เลยฟ้าลงเขามาหาหก
อ่าลิ้น
จ้า
งานยาพัดก็ไปเห็น
ลิ้นบ่สบายลิ้นเลยบ่ได้ไปให้แต่เสียปุ๊ไปป้าไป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 เบิ่งน้ำเพิ่นนะคะป้า
เออ จะตามหาอยู่
มาแล้วมาจะเมื่ออะไรไม่เห็นเจอศพตรงนี้
คอยว่าอยู่ อาลิ้นดูเตียรับบ่ผ่าน
อันลิ้นลิ้นบ่สบายเมื่อนั้นน่ะลิ้นก็เลยบ่ได้ไปนะคะ
เจอศพตรงนี้เหรอ
ฮะ
เจอศพตรงไหนนะ
ไม่ไม่เขาเพิ่นเพิ่นพ่อศพอยู่หม้องใดคะเนี่ย
ดูมองขางอันดูรอหน้าพญายสองพุ่นคือหุ่นนี่ล่ะจังซี่ล่ะ
อืมนี่แหละค่ะชาวบ้านมันก็
มันก็เน่าแล้วเนาะ มันก็เน่าตัวละเนาะ
ตั้งแต่มื้อแรกเนาะค่ะเนาะเจ็ดมื้อแล้วเนาะ
เขาก็ใส่ลงเหรอ
เพราะว่าสงสัยสิปลูกยามมื้อเช้า
ไม่รู้
มันไม่กล้าไปดูนะเพราะว่ายก
สมมุติ
อ๋อไม่รู้แม่ก็คงดู
ใส่ลง
หกมื้อเจ็ดมื้อ
ไกลๆนี่แหละ เจ็ดมื้อบ่คือป้าแปง
อันนี้แล้วมื้ออื่นก็ครบขวบมื้ออื่น
ป้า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 เก็บหอมเราเดินมาก่อนลูกมารถ
พรุ่งนี้ก็ถึงขวบแล้ว แม่เนี่ย อืม
เออ
ฮะ ถอยแต่ถอยไปไปออกไป
ไป
พรุ่งนี้ก็ถึงขวบแล้ว
เห็นลิ้นให้เบิ่งค่ะ
หาหาหนูนี่
เพิ่นอันอันอันนี้มันเป็นปราสาทเก่าบ่คะ
เออภาษาเก่า
อันนี้บ้านผู้ใดเพิ่นคือมาเผาหม้องนี่
ว่าบ้านนั้นมันนั่นไอของที่เก็บของ
เอาเพิ่นเผาอยู่ถนนเลยตินี่
เออ
เพิ่นคือเผาอยู่ถนน
ไม่ใช่ถนนนะที่นี่
เพิ่นเผาใส่ถนนเลยบ่คะ
บอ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 
เออยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้
เขตออกมันเป็นป่าปีปะซ่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มายืนอยู่กับน้องโทนนะลูกมา ถ้ากลัวก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็ได้ลูกนั่งอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ก็ได้ โทนโทน เห็นผู้แรกบ่เจ้า
พ่อใหญ่สองพ่อใหญ่สอง
เราเราไปเฮ็ดจังไหนจังเห็นน่ะพ่อใหญ่อะ
เอ้าเราว่าเราไปเอางัวได้ล่ะ สัมผัสเราอยู่อยากสัมผัสเราคือกันดี
วะอ๋อเราไปเอาหัวเราเล่นนั่นติ
ผมไปเอางัวครับ
เราไปเอางัว
บาดนี้ผมนั่งอยู่หั้น
อืม
บาดนี้เพิ่นโทรมาบอก ก็เลยพากันลงไปเบิ่ง
อืม
ไปสามสี่คนบ่ห้าคนบ่ที่แรกครับ
อืม
ไปที่แรกก็เลยไปเห็น โตนอยู่ ครับเขาไปเบิ่งข้างใน
โอ้บ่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 ทันได้กล้าเข้าไปเบิ่งดอกจะจะเฝ้าไปเบิ่ง คือว่าหมาเห่าหมาหอนแต่เมื่อคืนนี่ก็จนได้ให้หมาอยู่เด้คือเห่าอีหยังคักแน่แท้
แม่น เราเรา เราเราเกี่ยวหญ้าอยู่หมามันเห่า หมามันหูกใส่เนาะเราว่า
อ๋อตอนแรกหมามันแล่นใส่
หมามันแล่นใส่หมาเห็นก่อน หมาเห็นก่อน
อืม อันอันนี้เพิ่นใส่โลงบ่เพิ่นเพิ่นเผานี่
แม่ครับใส่ลงอ่ะ
แม่น ลงลงมูลนิธิเขา
แม่บ่ได้ลงครับเดี๋ยวผม
แนมแนมบ่เห็นบ่
อ๋อไปจุ่มแล้วล่ะไปเลย
แก้มหอมกับย่านถ้าแก้มหอมกลัวนั่งตรงนี้ก็ได้ลูก เออไปด้วยเหรอ เออชาวบ้านก็มาเบิ่งนะคะชาวบ้านมันก็มาเบิ่ง โอ้ นี่ย่าไหมลูกอยู่กับย่าไหมไหม อืมหุ่นเสียปูเอาลูกป๊าป๊าอยู่นู่นลูก
หมา
เดี๋ยวแม่แอบดูนิดนึง อืม
อะไรอะวางอยู่ข้างบนอะ
ของใช้ของเขาอะลูก
ทำไมต้องเผาไปด้วย
มันก็เผาสิลูก ช่องไหนอะช่อง
อะไรเนี่ย
เจลินเจลิน
ยองจรินใช่ไหม
เอา อันนี้ยังค่ะนั่นน่ะ
อะไร
ลอตเตอรี่ก็มาขายด้วยค่ะโอ้ยแล้ว
หกหาหกหาหกหาปลาโล่งหกหา
เอาเพิ่นเผาหม่องถนนบ่ถนนอันอันนี้มันเป็นอีหยัง
เย็น เขาผีตรงนี้
อืมนะคะชาวบ้านเพิ่นก็มานะคะ
เข้าเลยเข้าเลย
แต่ว่าน้องคนเจ็บเด้เป็นไง คนเจ็บป็กติแล้วเนาะ
ก ใครเนี่ยเราว่าสั่นตามแม่เรามาเศร้านี่
อืมเป็นไง
ว่า หมอ ดูด ดูดเสมหะดูดไอ้ น้ำลายอยู่สมัครน้ำลายอยู่
อ๋อ
แต่ก็หัวซึกโตอยู่
ก็ว่าตอบโต้ได้ปกติแล้ว
เออตอบโตแต่ว่า
แสดงว่าบุญแล้วหลายแฮง
แต่ว่ายังมีเครื่องช่วยหายใจอยู่
อ๋อยังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่
ครับตอบตัวได้
ไอ้ตอนนี้เราไปใส่ล่ะ
ตอนนี้เรา
เงินรางวัลผู้ใดเป็นคนได้
เมื่อแล้ว ไม่ได้แล้ว
เอาบ่ได้ติ
ผมมัน
บ่ได้จับเป็นน่ะติ
ไม่ได้เออเขาคายแจ้งบ่เสียไปเห็น
ไปเห็นนี่บ่เกี่ยวกับเบาะแสบ่โอ้แทนที่สิแจ้งแล้วนะ
แจ้งกบแต่ กบแต่กำลังวางแผนกันตามหาน้ำห่วย
เออ
แต่ว่าโทรเขาหาพยาบาลพอดี
เออ
ผู้คนเห็น จะเป็นแหกโค้งผู้ไปทายกันเลย
โอ้
เปล่าไร
เออ เออเข้าช่องวันนะคะนู่นเห็นว่านั่นนักข่าวด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยสูกแต่กบแต่ลองเป็นว่าจ้าจ้าเซ็นเซอร์บิดแน่บ่บิดแน่
อืม อืมนะคะ
<laughs> จ่าท่วมอยู่บ่ไกลเลย
อืม
บ่ยังไกลเลย
โอ้ยฉันก็ย้าน
กูไปเสียยางเอาไว้น้ำกัน
ย้านคือกันเด้นั่นน่ะ
ปล่อยสดๆเซ็นเซอร์หลุดไปหลุดกับเบิ่งเอาครับบางคนก็ว่าคือเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มันลงไม่ได้ลงเพจไม่ได้
อืม
มันเหลืองมันอะไรเงี้ย
ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็แชทมาแชทมาส่วนตัว
<laughs> มีในนี้สดๆไปเบิ่งเถอะติดตา
แชทมาส่วนตัว คุณครูห้องผู้ปกครองโรงเรียนแก้มหอมอ่ะ
ส่งจู่ๆก็ส่งรูปไม่เซ็นเซอร์มาเลย
คุณมันผู้ปกครองก็ได้เจ้าสิไปส่งอีหยังในห้องนักเรียนนะคะมันมีนกหลอกนักเรียนอยู่อย่าไปส่งเด้อค่ะเด้อ
น่ากลัว
ครูส่งไปเลยไม่เซ็นเซอร์เลยอ่ะป๊าป๊า
ฝากถึงผู้ปกครองนะ
มันน่ามันน่ากลัวมันติดตาด้วย
ฝากถึงผู้ปกครองทุกห้องนะอย่าสมาส่งอีหยังไปมั่วซั่วหลายเด็กน้อยก็หลายอยู่
ขนาดขนาดพวกผมเห็นคนแรกยังบ่ส่งเลย
เออ
ก็ลบถิ่มไม่อยากเห็นมันจะติดตา
อืม
คุยคุยคุยเรื่องข่าวคุยได้แต่อย่าส่งรูปมา
อืม
เซ็นเซอร์ไม่เซ็นเซอร์ก็ไม่ต้องส่งมากลัว
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวิชาที่เรียนเลยอันผู้ปกครองก็ได้
ส่งข่าวเนาะ
โอ้ ข่าวออกมาทุกช่อง
ครูก็เออออไป
นะคะเพิ่นก็ เตรียมแล้วนะคะอ่ะมา ชาวบ้านมามามา เป็นไงเจ๊น็อต
อะไรคะ
นอนหลับสบายแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อันนอนหลับสบายอยู่เศร้าย่านเป็นคนนะบัดนี้สิมาย่านเป็นผีต่อ
เอาย่าน ลิ้นก็คิดจังสันละย่านอยู่เด้ จะคิดว่าสิย่านอยู่เด้
โอ้ยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
แม่นเราเที่ยวไปหาเจ้าอยู่เด้เนาะ
ฮะ
เราเที่ยวไปเล่นอยู่นั่นอยู่แม่นบ่
แม่น
อ้าว
เราสิไปแล้วเราก็สิโทร เราก็สิโทร
โทร
ไปเติมเงินตลอด
โทรโทรสั่งเขาโทรเติมเงิน
โทรเติมเงินตลอดเลย
อันใดอีกอันใดอีกผู้ช่วยป๋าเราโทรมาหาเจ้าอยู่บ่
บ่ค่ะบ่ค่ะ
นั่นนั่น
มื้อสุดท้ายมื้อสุดท้ายแล้วยังไปหาอีปางอยู่ สี่โมงแลง เอ้ยไปไปไปสิไปถามอีปาง แล้วสิบอกให้อีปางโทรหาอีน้องมีนนะ
อืม
ปางว่ามันบ่ออน
เออ
มันบ่ออนเฟซดวงลุงว่าซั่น
อืม เออ
ก็เลยบ่ได้โทร
จ้า บัดนี้อันนั้นเพิ่นเพิ่นรู้กันนี่ชาวบ้านคือสิแตกตื่นไปเบิ่งเนาะจะได้ไปเบิ่งอยู่บ่
ไป เต็มแนวเนาะ
โอ้บ่กล้าไปเบิ่งดอกลิ้นย้านเว้ย ปู่ว่าสิส่งรูปให้เบิ่งบ่ต้องส่งเบิ่งบ่ต้องส่ง
แขนเฮ็ดโอนโตนอยู่น่ะคือกันกับหุ่นไล่กานี่
คือเราแห้งเบิดเลยบ่คะเราแห้งดำเบิดเลย
ดำดำเออนี่ตัวว่าแขวเฮ็ดแขวอยู่ว่ะ
ว่ามีแขวมีแต่หนอนเต็ม
ฮะมีแต่นอนเดียว
บ่ จะนอน แต่ว่าหูที่ศพนี่เห็นเปื่อยออกเนาะเห็นผูก
แสดงว่าเราเราเราผูกแต่มื้อแรกคุณบอกเหรอ
แม่นแต่มื้อแลง
ปลูกมื้อแรกแล้ว ย่านลัดหูยามมื้อเช้าว่ะ
โอ้เนาะป้าแปงเนาะ
ยามมื้อแลง ย่านว่าอั่นคนถามหาถามหาหลายก็เลยสิปลูกยามมื้อเช้า
เอ้า ก็ยังว่าจนว่าเขาเอาศพขึ้นรถจังมา
เราก็อืมเราสิคิดว่าไอ้น้องเมนี่บ่ยั้งแล้วนำอะเนาะ
แม่นจังไปผูกก็จังไปผูก
แม่น
คิดว่ากูต้องตีต้องตายแท้ล่ะก็เลยไปก็เลยไปผูก เจ้าของตายเพราะว่าเคยบอกกัน ตำรวจสลาด ว่าอ้ายสิไปผูกคอตายเด้ออ้ายสิฆ่าคนเพิ่นว่า
เราก็จ้าจะคิดจั่งใดเนาะก็จะมาแลกด้วย
อืมอ้ายบ่ให้ยากดอก
ส่ำนี้เนาะชีวิต
เอออ้ายบ่ให้ยาก
อ๋อ
เอาผ้า
ใส่
นี่พ่อไอ้จอนนี่นะคะนั่น
เอาคันบ่มี
อันนี้พระพระพระเพิ่นมาสวดอยู่บ่คะ
สวดคันบ่มีเสื้อแขนยาวว่า
เป็นงั้นน่ะ
ว่าน้ำมังเหลียงย่อยใส่เสื้อแขนยาวแบบนั้นนะแบบของพระใส่
อ๋อจะเป็นเสื้อสี
จั่งซี้แล้วยืนยืนจั่งซี้แล้ว
อันปุปุคือว่าอันนั้นขาแล้วขาแล้วบ่ถึงที่จริงขาแล้วถึงดินอยู่แม่นบ่คะ
ต้นไม้
ฮะ
ที่จริงขาแล้วถึงดินอยู่แม่นบ่
ถึงมันมีมันมันมีโพนน้อยๆ
เลาเลาสิจูวิดจูวางแต่ว่าเลาสิคู่หัวเข่าไว้นะ
มันมีโพน
เลาสิคู่เข่าขึ้นน้อยเดียวบิดเขินน้อยเดียวแค่นั้นเลาคู่หัวเข่าไว้
มันมีโพนโพนน้อยๆต้นบาด
เออโพนปวกน้อยๆ
โพนหม้องหั้น
อืม
ก็
ไกลไกลจากวัดไกลปานใดคะฮอดสองโลอยู่บ่
ประมาณโล
อยู่ชลประทาน
เอออยู่ชลประทานอยู่หางนาพ่อใหญ่สองสุดเลย
แล้วมอเตอร์ไซค์น่ะบ่เห็นเลยเนาะ
มมอเตอร์ไซค์นั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มอเตอร์ไซค์ก็ถีบลงน้ำ
ลงลงในหนองอะเนาะ
ลงในหนองตำรวจก็เอาขึ้นไป
เอาขึ้นมาแล้วอ๋อก็แสดงว่ามันลงบ่เลิกเนาะสิเห็นอยู่แม่นบ่คะเหลียวก็เห็นอยู่จั่งซี้บ่
แม่น แม่นบ่เลิกบ่เลิกน้ำเพียงนี่
อ๋อน้ำเพียงหัวเข่า
เจ้าเห็น เออบัดนี้เกิบที่แรกว่าสิว่ารถอยู่หั้นเห็นอั่นรองเท้าเลาฟูอยู่นะ
อ๋อ
เห็นรองเท้าเลาฟูลอยน้ำอยู่หั้นก็เลยคิดว่าจั่งใดรถก็อยู่หั้น
อืม
บัดนี้ก็พอดีเบิ่งศพหยังแล้วบัดนี้ตำรวจก็บอกให้ไปหารถอยู่หั้นไปไทบ้านก็ไปลงไปลงงมก็ไปเห็นไปเห็นรถไปไปเห็นรถอยู่ในน้ำนะเอาผู้ซอยหมีเป็นผู้เห็น
อืมโอ้ต้อนต้อนรับผู้ใหญ่บ้านทีมงานผู้ใหญ่บ้านบักอย่างคักเลยได้หลับได้นอนบ่บุ
เอา แม่นโอ้อย่างคักเลยเอ้ย
ลิ้นมีคลิปอยู่เด้ออั่นผู้ใหญ่บ้านรับตำแหน่งลิ้นสิลงให้เบิ่งเด้อค่ะคือตอนเราเราคักแท้วะได้ฮอดสามมื้ออยู่บ่เหรอ
สามมื้อหรือสองมื้อ
นี่ ฮะเจ๊อั่นเจ๊ป๋า
สองสามมื้อ
พวกเจ้ารับตำแหน่งได้จากมื้ออั่นจังเกิดเรื่องนี่สิบสองมื้อ
ใครอยู่ซั้นได้สิบกว่ามื้ออยู่เนาะ
สิบสองมื้อน่ะก็มาแม่ใหญ่พันธุ์ตายเพิ่นนี่ก่อนแม่นบ่
มื้อแลงนี่ล่ะสิพากันกล้าออกเฮือนว่าวุแต่ละคนนี่หรือสิจั่งใดเหรอ
โอ้ พ่อใหญ่ป้ายังเห็นคัก
เบอร์โทรเจ้าเบอร์หยัง
อ้าเอาเบอร์
เติมเงินให้แหน่
เบอร์โทรเจ้าของนี่จำบ่ได้เท่าเบอร์โทรเลาเอาเบอร์โทรเลานี่ข้อยสิจำได้ติดปากเลย
เบอร์โทรเราลงท้ายด้วยอิหยังให้ลิ้นถามแหน่
เบอร์โทรเลาบ่ลงท้ายด้วยอั่นเบิ่งเด้อศูนย์เก้าสามหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งสี่หกศูนย์
มีแต่ศูนย์แท้อื
เบอร์โทรเลา
มนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ลิ้นน่ะเพิ่งมาจากเซ็นทรัลโอ้เพิ่นดับรถแล้วขออนุญาตเสียงดังหน่อยเด้อค่ะเด้อเมื่อกี้รถเพิ่นสตาร์ทนั่นลิ้นเพิ่งมาจากเซ็นทรัลพาลูกไปเบิ่งอั่นหนังชาวบ้านก็ตื่นตกใจกันเบิดมาเห็นแล้วก็จักสิว่าจั่งใดเพิ่นไปเอาฟืนใส่คือไวแท้
พื้นบ้านนั่นบ้านน้องสาวเพิ่นค่ะที่พื้นเฮ็ดกองเฮ็ดของนั่นแหละ
อืม
เขาเจ้าโศกออก
เพิ่นนั่นเพิ่นบ่ให้เผาในวัดเนาะค่ะ เป็นจั่งใดอะ
ไม่ให้เขาไม่ให้เขาเพราะว่าตายแบบนี้ก็จะไม่ให้เขา
ตายโหงเขาเจ้าบ่ให้เอาเข้าวัด
อันนี้ยังเตรียมพร้อมไว้มั้งเงี้ย
ยังเบิ่งหยัง
เนี่ยมึงหยัง
ยังเบิ่งนี่ล่ะ
ว่าสิทาอยู่จนมันแล้วพุ่นติ
อ๋อเพื่อหน้าเทศเจ้าเด้ เฮากับกัน
ไม่รู้ลูก ต้องแย้งเฮ็ดหยังอะคะให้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 แล้ว
ไปนี่ว่าเวลามันทำ
ความหมายว่า
เผาให้เบิด
ถ้าบ่ทันได้ไหม้จังซี่นะก็ต้องรอถ้า
อ๋อ จ้ะ
ปรับแปลง
จุใส่
คนโบราณต้องเตรียม
อืม อืม
บัดคำมาหาไฟหาไฟว่าสิว่า
อืม
เตรียมไว้นี่ล่ะ
สวน
พอได้
เจ๊หนอดเราสิพาไปขอเลขบัดทีนี้
อ่ะสามตัวเลยบ่
สามโตตรงๆเลยเนี่ย
สามตัวเลยเนาะ
เออเชื่อบ่ต้องได้แท้
ได้แท้เนาะ
ครั้งค่ะเพราะว่าเราก็มักนี่บ่
เจ้ากล้าไปบ่
บ่ข้อยบ่กล้า
เจ้าตัวผู้ขอ
ถ้า ผูกเสือกติดเอวกัน
วันนี้มันศีลนี่ วันนี้วันพระดิ
เออมื้อนี้ละขัง
ฮะเสือกนี่แล้วมองผูกเสือกติดเอวกันมาแล้วก็ดึงกันไปหามแล่นหนี้จากกัน
แต่ว่าเสือเสือเขาจะหอยมานึกเอาไว้เลย
เดี๋ยวนี้
อืม
เอาคือว่าเอามานะ
มาเหยียบกันมา
เออเขามาคือเก็บเบิดได้
เอาหอยมาแล้วเอาไปขอเลขเขา
บ่
อืม
มิตรภาพชาวแทงหวยก็คือเราจะไม่ทิ้งกันนะ
อืมเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านว่าจากสัมภาษณ์แล้วอยู่แล้วเราได้นอนจากเทื่ออยู่บ่ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านคะผู้ใหญ่บ้านเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญเขากล้องเจลินนะได้ได้นอนจากคืนอยู่บ่คะตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย
นี่เมื่อคืนนี่นะครับได้นอนสี่ทุ่มเนี่ย
แล้วปกติอ่ะนอนจากทุ่ม
ปกติคู่มือก็จะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
ไปไปเฝ้าอยู่วัดพุ่นบ่ประจำการอยู่วัด
เลาะน้ำหมู่บ้าน
โอ้ยก็สิได้นอนแล้วเนาะบัดนี้ต้อนรับศึกหนักตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านมานี่
นอนนอนรับหรือสิบ่รับแล้วบัดนี้
เป็นไง
เอาไทบ้านก็สิว่าย่านตัวที่แนวได้ล่ะบัดนี้
ก็ย่านแล้วเจ๊หนอดเราก็ย่านอยู่หลายคนอยู่นะ
ย่านสิหยังก็เอาเพิ่นบ่เป็นหยังดอกบ่ไปดอก
เนาะให้เบิดเว้นเบิดกรรมเท่านั้นตัว
แม่นไปเฮ็ดแนวใดก็เลือกทางของเพิ่นแหละเนาะ
แม่นค่ะ
เราก็ว่าจังไดอืมผู้อยู่ก็สู้ต่อไป
ไปค่ะขอบคุณค่ะผู้ใหญ่บ้านกบนะคะเพิ่งรับตำแหน่งไปสิบกว่ามื้อก็เจอซะ
เขามีสองไปหดน้ำ
โอ้ยดังคักบ้านเฮาบ้านเนี่ย
นั่นไปไปอืมถามพ่อใหญ่น่ะเราเป็นคนเห็นน่ะพ่อใหญ่ซองน่ะ
คนใดลิ้นคือสิกล้าถามแล้วลิ้นย่านไหม
นี่นี่นี่
เสื้อสีเขียวเนี่ยบ่คะเขียวขาวเนี่ย
เออ เออมาไปเฮ็ดจังไดเราจะเห็นไปถามเราเบิ่งน่ะเราไปเกี่ยวหญ้าอยู่ไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นคือสิกล้าย่างไปใกล้อันนั่นเพิ่น
ๆเป็นหยังย่างไปโลด
ใดก็
มาสิ
ว่าสิบวชเมษา
บัดนี้ยันเป็นปีหนา
เลื่อนก่อนว่าดิ
เอ้า
เลื่อนก็เลื่อนสันตัว
นี่ก็ไปจำวัดใหม่ตัวไปจำวัดอยู่วัดใหม่
ไกกะ
คันบ่ทุบหม้องหั้นเป็นบ่อยู่เลยเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดใหม่อยู่มันครึ้มเพิ่นว่าเพิ่นสิ
เฮ็ดไหมจะเฮ็ดยามใดบัดนี้
รีบหนีไปนอนเป็นหมู่
ส่วนปานทองส่วนดินบน
โอ้ยอันอาจารย์แปะเราบ่ให้อยู่ดอกค่ะเราให้ไปนอนพุดนำเราเบิด
โอ้โหรู้เนาะพูดเนาะ ซ้ำกัน
อ๋อ เป็นสิมาเอาเก้าอี้ เอ้า สิไล่ชาวบ้านแล้วบอกคะ
บ่หมายถึงว่าเด่นเพิ่นก็
อ๋อ ก็เหรอก็ที่ได้เมื่อด้วยค่ะ ยินว่าสิไปสัมภาษณ์แล้วก็สิถามแล้วก็แล้วสิย่างมาอยู่ดอก
ยังหาเรา
เดี๋ยวลิ้นสิพาไปถามพ่อใหญ่ผู้ผู้พ่อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่สวัสดีค่ะ
นี่ผู้เห็นผู้แรก
ผู้เห็นผู้แรกอันนี้มาออกค่ำ จ้ะอันเป็นเป้งใดตอนที่ไปพ่อให้ให้หนูสัมภาษณ์เนี่ย
เห็นเห็นที่แรกผมบอก
จ้า
ที่เอางวไปลามเดี๋ยวจะไปเกี่ยวหญ้า
จ้า
เกี่ยวหญ้าพอดีเกี่ยวหญ้าให้หน่อยมันก็เหม็นเนาะ เหม็นมาใส่ จนว่าไอ้ใครบอกหนูหนูตายบ่
เป็นมนุษย์ตายมีคนอยากถูก
มาดีก็เลยย่างไปหันสิขับไปหน้าไอ้ไอ้เฒ่าเกี่ยวหญ้าหน้าไอ้เฒ่า
ครับ
หมา
มานี่หมาแล่นเขาที่บ้าน
อืม
หมาแล่นเขาผมก็บ่เห็นไอ้ที่ไว้นี้อะไร แมงวันเออออก
อ๋อแมงวันแตกเลยเหรอคะ
แมงวันแตกงอกไปเด้อมิแต่ว่าเออ เขาสูดลงเลย
เอาแล้วก้อนน่ะนั่นบ่ได้ไปวัดจากบ่ได้ไปนาจากเทื่อบ่คะก้อนก้อนน่ะ
ไปแต่อ้อมข้าง
อ๋อบ่ฮอดหม่องนั้น
ไปไปบ่ฮอดใช่
โอ้แต่ว่าไปไปเกือบทุกมื้ออยู่
ไปทุกมื้อแล้วเอาหัวไปลาม ลามก็ให้เรื่องก็ลามไม่ไป
เห็นเห็นแล้วจังไดที่ไหนคะฟ้าวโทรตีหือจังไดหรือว่า
นั่นก็ขึ้นมาบอกร้านเอาเอาหัวแก่ขึ้นมาเลย
อืม
มาบอกร้านร้านจึงโทรมาหาผู้ซอย
อ๋อจ้ะ
ผู้ซอยที่บ้าน
โอ้คือสิขาอ่อนเลยเลยถ้าเป็นลิ้นนี่คือสิแล่นจากที่แล่นไปทางไหนล่ะคะ
โอ้ย
นั่งเติบก็ยังอยู่ ตั้งใจพยายามตั้งใจนะที่บ่ให้มัน
แต่ว่ายังเข้าซะเข้าเข้าอ่อนเลย
เข้าแล้วเข้าอ่อนแล้วตั้งใจได้แล้ว
โอ้ยถ้า
กลัวหนูกินได้บ่
อันอัน
สิกล้าไปนาอีกอยู่บ่คะบัดที่ใดสิสิหยุดอยู่บ่
อยู่กันหน้า
โอ้
แต่ว่าแถวนั้นก็สิเฮิงเติบอยู่แล้ว
ก็จะย่างไปไปไป
ต้นต้นไม้ต้นนั่นยังสิเอาไว้อยู่บ่คะหรือว่าสิหาน
เอาออกเลย
อ๋อหาน
เอาไปพูด
เอาไปเอาไปที่เรื่อยๆตัว
เอาไป
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นแต่ย่านแทนเราอยู่ดอก
ไปไปเห็นก็ว่ามัน
ไหวย่านเป็นล้มใส่อยู่ดอกถ้าเป็น
แม่นี่เห็นที่
ว่า
แม่ก็ยืนอยู่เสาไฟแก
จ้า
เห็นอยู่ตัว
จ้า
เออ ไฟมันหุงมา
จ้า
จากไรมอเตอร์ไซค์ก็ออกมานี่แม่ก็เลยบอกว่าหันเดินข้ามไปเฮือนไม่ดีเฮือนบ่ผ่าน
ค่ะ
เออ มานี่ ออกไปเนี่ย กอดเสาไฟแนมนำก
จ้ะ
เป็นผู้ใดคือมาขี่ไว้ขี่ว่า
อ๋อตอนมื้อแรกกันบ่คะ
มื้อแรกนั่นน่ะแม่เห็น
อ๋อ อ๋อตอนที่เราขี่มอไซค์ออกไปนั่น
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปยายแตงก็ได้ว่า อัน โอ้ยว่าซั่นหลานข่อยบ่เห็นมาหาหลานซอยข่อยแหน่ว่าซั่นยายแตงว่า
อื ม
อันแม่ก็เลยออกไป ออกไปแล้วว่ามันเมื่อแล้วเด้บางหันแม่ก็เลยว่า
อ๋อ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 
มันเมื่อแล้วบางหันขี่รถไวๆเกือบชนเกือบชนข่อยว่าซั่น
อ๋อ อ๋อแต่ว่ายายบ่รู้ว่าว่าว่าเป็นหลวงพ่อ
บ่บ่บ่ฮู้แต่ว่าขี่รถไปไกลเติบซ้ำนี่ก็ได้แนมนำก็เห็นหมวกกระหม่อมเหลืองๆนี่ล่ะ
อืม อืมชุดนี้แล้วเนาะค่ะ
เออ จังว่าตำรวจเพิ่นถามว่าอันนุ่งส่งบ่หรือใส่ผ้าบ่เห็น
มันมันค่ำมันค่ำมันมืด
มันมันมืด เออมันมืดประมาณทุ่มหนึ่งเลยเด้
จ้ะตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ
เออประมาณทุ่ม
เราก็สิฟ้าวติบ่ได้เอาหยังไปจักอย่าง
โอ้ยก็สิฟ้าวตัว แม่ก็จนได้กอดเสาไฟมันมาแฮง
อืม อ๋อจ้ะเราก็สิออกเตลิดออกไปบักอย่างแรงคือกัน
เออ เออออก ออกว่าบักแฮงกอดเสาไฟล้มล้มมอเตอร์ไซค์พัง
อืมจ้ะ
เทใส่อัน
โอ้จ้ะเอาเบิดเบิดเรื่องแล้วบ้านเราบาดเนี่ยเนาะ
อืม
แต่ถ้ารอเบิ่งแต่น้องเมย์ออกมาแล้วสิสิคือเก่าบ่นั่นเนาะแต่ว่าก็พ้นขีดอันตรายแล้วเหรอหรือจั่งใด
จัก เออเออสาธุให้ดวงให้เจ้าอันนั้นก็ได้
จ้ะ ไปค่ะขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณจ้ะ
จ้า